สวัสดีครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นฮะ ผมมีคลิปเทคนิค การแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่ ลองเข้าไปศึกษากันดูในช่องนะครับ มีทั้งหมด สาม คลิป สาม อี พี นะครับ ลองเข้าไปศึกษากันให้ครบทั้ง สาม คลิปเลย โอเค มาเริ่มกันที่แนวทางของรัสเซีย คืนวันนี้กันนะฮะ ผลเมื่อวานนะครับ สี่ สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ เข้าตัวเจาะเบิ้ลศูนย์นะฮะ แนวทางวันนี้ครับ เด่นตัวแรก สี่ ตัวเจาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า เด่นอีกตัวนะครับ สาม ตัวเจาะนะฮะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามแปด แล้วก็ สามเก้า สูตรรองนะครับ หรือว่าสูตรทางเลือก ชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่านนะฮะ วันนี้ให้ สอง สาม สำหรับรัสเซีย ต่อมาอังกฤษครับ เด่นตัวแรกวันนี้นะฮะ สอง ตัวเจาะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก แล้วก็ สองเก้า เด่นอีกตัวนะครับ สี่ ตัวเจาะนะฮะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก แล้วก็ สี่แปด สูตรรองครับ สูตรทางเลือก เมื่อวานก็ เข้า เก้า นะฮะ วันนี้ให้ สาม สี่ ต่อมาเยอรมัน ผลเมื่อวาน แปด หก หนึ่ง แปด เก้า เข้าตัวเจาะ แปด เก้า เก้า แปด นะฮะ ในทางวันนี้เด่นตัวแรก แปด ตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แล้วก็ แปดเจ็ด เด่นอีกตัวนะครับ เก้า ตัวเจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าแปด ขออภัยเขียนตกไปนะฮะ สำหรับสูตรรองของเยอรมันนะครับ เมื่อวานก็เข้าทั้ง แปด ทั้ง เก้า เลย สองตัวที่ให้ แนวทางวันนี้นะครับ ให้ สี่ ห้า สุดท้ายดาวโจนส์ เด่นตัวแรกวันนี้นะครับ ศูนย์ ตัวเจาะนะฮะ ศูนย์สี่ ศ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้า เด่นอีกตัวนะครับ เก้า ตัวเจาะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าศูนย์ สูตรทางเลือกครับ วันนี้ให้ ศูนย์ หนึ่ง สำหรับแนวทางที่ให้ไปก็รูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบ จะเล่นทั้งสี่หุ้นหรือเล่นหุ้นใดหุ้นหนึ่งก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ